ได้ทดลองแล้วนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็มันได้ผลจริง นะครับมันได้ผลจริงรากมันเดินดีจริงบางก็เลยนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangsit BRM Garden นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่กำลังติดตามรับชมคลิปของบังนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้นะครับบังจะมา แชร์เทคนิคดีๆนะครับผมเคล็ดลับในการ ขยายพันธุ์เจ้า EP พินาตัมนะครับ EP นะครับ นอกจากที่เราจะตัด วางข้อแล้วนะครับชำแบบอบแบบปิดนะครับหรือว่าตัดยอดชำสดนะครับ สองวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นการทำที่ถือว่าง่ายนะครับมือใหม่ก็สามารถทำได้นะครับ แต่วันนี้นะครับเป็นเทคนิคดีๆนะครับที่ว่า เราไม่ต้อง ลุ้นนะครับว่าเราตัดไปแล้ว นะครับ ว่าต้นมันจะติดหรือเปล่านะครับต้นมันจะฟื้นหรือเปล่า นะครับผม วิธีของบางนั้นก็คือว่าเราสังเกตนะครับว่าเจ้า EP เนี่ย ปกติแล้วนะครับเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าเจ้า EP เนี่ยมันเป็นไม้เลื้อยนะครับผมสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดยอดนะครับหรือว่าตัดวางข้อนะครับเหมือนคลิปที่ผ่านมาบางตัดวางข้อนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับต้น ก็ สวย นะครับเจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับแล้วก็รากก็แน่นด้วยนะครับในวันนี้นะครับมันก็มีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมที่ บางทำแล้วนะครับถือว่าได้ผลนะครับบางก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ไปใช้กันนะครับผมนั่นก็คือ การที่เรา ปล่อยให้เจ้า EP เนี่ยมันเลื้อยนะครับ เลื้อยในที่นี่หมายถึงนะครับไม่ใช่ว่าเลื้อยขึ้นเสานะครับ เลื้อยคือปล่อย ให้เขา เลื้อยไปเลยตามใจเขานะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นนะครับเห็นตารากนะครับ เห็นไหม นี่ตาราก1ตาราก2นะครับแล้วก็3 4 5นั่นทั้งหมดถ้าเราตัดนะจริงๆแล้วเนี่ยได้ถึง5นะครับแต่วันนี้นะครับบางทำแค่3นะครับเหตุผลที่ทำแค่3เพราะว่าตรงนี้นะครับปล่อยให้มันได้แตกหน่อออกมาอีกนะครับ เพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์อีกชุดหนึ่งนะครับผมชุดนี้นะครับบางขอตัดเพียงแค่3ก่อนนะครับการตัดของบางยังไงนะครับ บางพูดว่าตัดมันก็ไม่ได้นะครับผมบางชำโดยการที่ว่าเอา นะครับถ้วยหรือว่าแก้วถ้วยพลาสติกกินไอติมประมาณนี้นะครับ หรือว่าเป็นกระถางเล็กๆเลยนะครับกระถาง ทั่วไปก็ได้นะครับแต่บางใช้ถ้วยลักษณะประมาณนี้นะครับสูง ประมาณ2นิ้วนะครับสูงประมาณ2นิ้วเหมือนที่บางเคยชำชุดก่อนนะครับบางใช้ก็ตัวนี้เหมือนกัน นะครับจะใช้เป็นขุยมะพร้าวก็ได้หรือว่าจะใช้ด้วยกับพีทมอสก็ได้นะครับได้ทั้งสองเลยนะครับเพื่อนๆแต่นะครับบางจะนำเสนอในคลิปนี้ก็บางทำด้วยกับพีทมอสนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหม พีทมอสนะครับเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้นะครับจะเป็นถุงของยี่ห้อใดก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผม ได้ทั้งสองนะครับ ตัวนี้นะครับผสมหินภูเขาไฟไหมไม่ต้องนะครับใช้พีทมอสเพียวๆเปอร์ไลท์ไหมไม่ต้องครับใช้พีทมอสเพียวๆนะครับวิธีหลักการง่ายๆนะครับคือเตรียมนะครับ พีทมอสใส่ถ้วยแก้วนะครับหรือว่ากระถางนะครับถ้าให้ดีนะบางขอแนะนำว่าให้เป็นถ้วยใสนะครับผมเหตุผลที่ใช้ถ้วยใสเพราะว่าเมื่อรากของเขาเดินมาเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้จากข้างนอกนะครับโดยที่เราไม่ต้องรื้อกระถางนะครับ มันง่ายอย่างนั้นนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็วางตามรากนะครับที่มันเลื้อยไปเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ปกติเขาจะเลื้อยไปใช่ไหมครับถ้าลมพัดลมตีไปมาเนี่ย ต้นของเขาจะเอ็นซ้ายขวาได้นะครับบางก็ใช้ก้อนหินนะครับโดยการทับวางบนข้อเดี๋ยวบางจะรื้อตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับผม เพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวบางขอเปิดไฟนิดนึง เห็นไหมครับรากนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือรากครับผม แล้วบางก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ วางลงไป นะครับ และหลังจากนั้นนะครับใช้ก้อนหินทับไว้นะครับ เหตุผลที่ใช้ก้อนหินเพราะว่าป้องกันการที่เขาคลอนไปมานะครับเมื่อโดนลม แล้วก็ใช้แหนบหรือว่าใช้ไม้ก็ได้นะครับเกี่ยปิดราก ประมาณนี้นะครับทั้ง3นะครับใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ1ใบ2ใบ3ใบก็จะออกมาอีกยอดหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้เลยสวยมากนะครับผมด่าง นะครับด่างถือว่าเสถียรนะครับปกติถ้าด่างฮาฟเนี่ยโหค่อนข้างที่จะหนักใจเหมือนกันนะครับเหมือนต้นไหลตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปในที่ต่อไปนะครับว่า โอเคครับผมคลิปนี้นะครับบางถือว่า บางได้ทดลองแล้วนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็มันได้ผลจริงนะครับมันได้ผลจริงรากมันเดินดีจริงบางก็เลยนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับถ้าหากว่าบางผิดพลาดตัวไหนเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกบางแนะนำบางได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆมีวิธีการไหนที่ดีกว่านี้ก็สามารถแนะนำ ให้กับบางได้เช่นเดียวกันบางยินดีที่จะรับฟังนะครับหรือว่า เพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ บางก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเพื่อนๆได้เบื้องต้นนะครับ บางเพื่อนๆก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ในเพจ Monstera BRM Garden ระยองนะครับผม ยินดีกันเองนะครับ เพื่อนๆใกล้เคียงก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับ เดี๋ยวบางจะพาแนะนำอีกต้นชนิดหนึ่งนะครับ เวลามันยังเหลืออยู่นะครับ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่บางจะบอกเพื่อนๆในคลิปนี้ก็ การที่เราปลูกไม้ด่างนะครับผมแน่นอนเหลือเกินว่าความชื้นนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการปลูกไม้นะครับ ถ้าหากว่ามันแฉะเกินไปต้นไม้ก็จะมีปัญหา นะครับ ชื้นในที่นี้นะครับ เราจุ่มลงไปเนี่ย นะครับ ดินติดอยู่เห็นไหม ดินยังติดอยู่แล้วก็สามารถเลื้อยดู นี่คือความชื้นนะครับ ไหม นี่นอกจากที่จะมีพวกเพอร์ไลท์แล้วก็มีพิษมอสผสมร่วมอยู่ด้วยนะครับ ในกระถางนี้ ครับผม โอเค ยุงเยอะเหลือเกินเพื่อนๆเอ้ย